วันนี้ลงทุนDayจะใช้เงิน ห้าร้อย บาท พิชิตเงิน ห้าพัน บาท แต่ไม่รู้จะถึงไหมนะ ไม่ทราบแต่ก่อนเลยคลิปนี้เนี่ยทำมาเพื่อความสนุกสนาน อย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับ ทำเพื่อความสนุกนะ ต้องใช้พิจารณา ต้องใช้จักรยานในการรับชมกันเด้อ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องสาธยายก่อนนะว่า เฮ้ย เราจะใช้การเงินแบบไหนนะ เราจะใช้การเงินที่ สามใน X นั่นเองครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ไม้นะ ทุน ห้าร้อย ถึงฝั่งฝันไหมนี่ไม่ทราบนะครับ ก่อนอื่นเลยกดไปที่สร้างเกมกันเลยดีกว่าเนาะ อืม เราก็จะได้มาอยู่หน้านี้นะครับ อ่า เราก็จด จดนะ กดไปที่ Lock Zone วัน ใช้ สามใน X กำหนดเองนะเว้ย เออ การตั้งค่าก็จะเป็นดังนี้เลย อืม นี่ครับ ยี่สิบสี่ ไม้นะ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ โอ้โห คือโคตรเยอะนะ โคตรเยอะ แต่มันก็จะเหนียวเยอะเช่นกันนี่ครับ กำหนดขาดทุนไม่เกิน ห้าร้อย คือตัวอ้ายใช้ทุน ห้าร้อย กำไรเป้าหมายที่ ห้าพัน ถึงไหมไม่ทราบ แต่ลุยเว้ย ทุน ห้าร้อย อะครับน้อง โอเค เห็นเลขไหมครับ อ่า ดัมเบิลโฟร์ อะครับ เลือกไปเลย นี่ครับ แอล แซด แอล แซด แอล ซี สาม เอ็กซ์ สิบสี่ นะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่านะ ห้าห้าห้า ไม่ใช่ตลกนะ แต่การตั้งค่าเป็นอย่างนี้ ล็อกโซนวัน สามใน X สามหมื่น นะครับ อืม สามหมื่น นี่คือทุนต้นทุนที่ผมมีนะ ส่วนขาดทุนนี่จะเป็นทุนที่ใช้นะ คือ ห้าร้อย กำไรเป้าหมายคือ ห้าพัน นะ ห้าพัน ไม่รู้จะถึงไหม แต่จะทำให้ถึง ทำให้ดีที่สุด ทำให้ที่ตัวอ้ายพอใจที่สุดนะครับ คือ ห้าร้อย เนี่ยเท่าไหร่ครับ คือ ห้า เท่าเลยนะเว้ย ห้า เท่าอะครับ เอ ไอ ใช้ แอล ซี สาม เอ็กซ์ ลบสิบสี่ นะครับ ลุยลุยลุยเว้ย นี่เราก็จะปล่อยให้มันทำงานนะ ส่วนตัวไอ้ก็ปล่อยชิลครับ อ่ะ ขึ้นลงเนี่ย กราฟแสดงรายได้จะเป็นกราฟที่ เออ ดูว่าเราชนะกี่ครั้ง รายได้ของเรานี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าลงเยอะก็ อุ้ย น่ากลัว ถ้าลง ถ้าขึ้นแบบดีๆก็ดีนะครับ ส่วนกราฟตอนนี้คือดีมากเหมือนกัน ภาพรวมบอทนะ โอ้โห แค่เริ่มมาก็ดีแล้วอ่ะ อืม ทั้งภาพรวมบอททั้งต่างๆนะ กำไรเป้าหมายเราได้เท่าไหร่แล้ว แปดสิบ บาท เออ ถือว่าไวนะครับ ไว ไม่ใช่มาม่านะ มุกอะไรกันครับ เนี่ยเห็นไหมภาพรวมบอทคือแนวลากลงโคตรสวยเลยนะครับ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับเรามากๆนั่นเอง อ่า ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทแล้วนะ ไปอย่างไว ไปอย่างไว แนวกราฟช่วงนี้มันก็จะสวยหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นคลิปของเรานั้นเข้าช่วงกราฟที่โหโคตรห่วยแตก ซึ่งห่วยแตกเท่ากับอะไรครับ พอเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นกราฟที่ดีมากๆ แนวลากมากๆนั่นเอง ภาพแสดงรายได้ของเราก็ถือว่าดีมากๆนะครับ สำหรับ เอ่อ ตัวนั้นน่ะ มัน มันไม่ผันผวน กราฟช่วงนี้มันไม่ผันผวนครับ กำไรเราที่ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะ คือท่วม ท่วม ท่วมทุนของเราแล้วที่ เออ ใช้ทุน ห้าร้อย ตอนนี้เราก็คุ้มแล้ว ได้กำไรแล้ว เออ เหมือนว่าได้ทุนคืนละ กำไรที่ เก้าร้อย บาท เอ้ย กำไร เก้าสิบ บาทแล้ว ได้ทุนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ภาพรวมรายได้ของเราก็ โอ้ ยังเข้าเกณฑ์ของคำว่าเรียบนะครับ เรียบ เรียบที่แปลว่าสวยนะ เออ สวยมากๆนะครับ ภาพรวมบอทถือว่าโอเค คือกราฟมันยังไม่ได้สวิงมากนักนะครับ ทำให้แสดงรายได้ของเรานั้นเรียบเชียบมากๆ หกร้อยแปดสิบ บาท หกร้อยแปดสิบห้า บาทแล้วนะ สำหรับ สามใน X ทุน ห้าร้อย นะครับ กำไรเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว อ่า คือตอนนี้เอากำไรไปเล่นแล้วนะครับ ไม่ใช่เอาทุนไปเล่นแล้วนะ เออ แหม ทบต้นครับ ทบต้นอย่างชิวอะ นี่ก็เป็นช่วงของกราฟ เอ้ย มันมีขาที่สวิงนะ เราลงไปลึกมากๆนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ใจตุ้มๆต่อมๆจี๊บหายเลย ไหนเราดูหน่อยซิว่ากราฟสวิงแบบนี้จะได้เงินเท่าไหร่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับ เฮ้ย บอกเลยว่าเรา เราให้โมทำงานแทนอะ เราแบบดูชิลชิบหายเลย เออ นี่ครับกราฟเริ่มสวิงแล้ว เริ่มสวิงแล้ว เพราะว่ามันสวยในช่วงต้นคลิปแล้วใช่ไหม ภาพรวมรายได้ของเราก็ยึกยักขึ้นลง อ่า แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับ เรา เราลงแบบระยะยาวหน่อยนะ เออ พอใจจุดไหนพอจุดนั้นนะครับ ยาวนี่คือหนึ่งวันนะ <laughs> หนึ่งวันนะ ไม่ใช่แบบยาวแบบเป็นเดือนๆเป็นปีเหมือนแบบอย่างอื่นนะ เออ ผลตอบแทนวันนี้จะถึงคาดของเราไหมเนี่ย ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเว้ย ดูเพื่อความสนุกสนานนะ และนี่ก็เป็นกำไรที่เราทำได้ในช่วงนี้นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะ หนึ่งวันตอนนี้ทำกำไรได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแล้ว โอ้โห คืออัตราผลตอบแทนหรือว่า dividend yield นี่ยัง <laughs> ยังสูงนะครับ ยังสูง ยิ่งเรามี เอ ไอ แบบดีๆหน่อย เพราะว่า เอ ไอ เนี่ย โอ้ พัฒนาขึ้นทุกวันน่ะ คือดูเพื่อความสนุกนะ ใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณนะ แต่ผมจะพูดในมุมของตัวอ้ายเองนะ ตัวอ้าย เออ ใช้วิจารณญาณ อ้ายจะพูดในส่วนของอ้ายนะ <laughs> คือมองว่าไอ้ตัวเนี้ย ยิ่งมันมี เอ ไอ มากยิ่งขึ้นนะ ช่วงเวลานี้ เอ ไอ แม่งครองโลกชิบหายอะ มันยิ่งจะทำให้ตัวเราอะพัฒนามากยิ่งขึ้น เงินของเรายิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นเว้ย เพราะว่าเราใช้ เอ ไอ ในการเดินเงิน ซึ่งแม่งวิเคราะห์เรื่อยๆอะ ไอชิบหาย อ่า กราฟยึกๆแบบนี้ก็ทำให้ อ่า รูปแบบกราฟด้านบนของเราอะเรียบมากยิ่งขึ้นครับ หรือว่าภาพแสดงรายได้ นี่คือกำไรที่เราทำได้นะ หนึ่งพันสามร้อย แล้ว ไปกันต่อไหม ไปกันต่อดีครับ หยุดทำไมอะ ยังไม่พอนะ ยังไม่พอ นี่ อ่า เราจะเริ่มเข้าสู่ขาแบบ ขาแบบขาลากแล้วนะครับ มันจะทำให้กราฟด้านบนหรือว่าภาพรวมแสงรายได้ของเรานั้นเรียบเชียบ ซึ่งตอนนี้แม่งโคตรเรียบเลยเว้ย เออ เราก็ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อย เหมือนไอ้นะ เหมือนรถขายโอ่ง ไม่ใช่แล้ว เหมือนรถขายโอ่งไหม ไม่รู้นะ แต่กำไรของเรายัง ยังไม่สูงมากนะ ยังอยู่ในโซน หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย กว่า เออ ยังอยู่ในโซนนี้ เราก็จะมา present เรื่อยๆนะว่ามันจะอยู่ตรงจุดไหนบ้าง เออ กราฟก็อยู่แนวลาก ลาก ลากลงเรื่อยๆแหละนะครับ แต่อยากให้มันลากเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เงินเรื่อยๆนะจ๊ะ เออ มันก็เป็นการแบบลงทุนที่สบายนะครับ อ่า พิจารณญาณ พิจารณญาณนะครับ <laughs> ต้อง ต้องแบบอันนี้หน่อยนะ เพราะว่าเผื่อเด็กเผื่ออันนี้มาดูแล้วแบบ อุ๊ย อะไรวะ แบบนี่นะ เออ เพราะว่าเราต้องใช้ความรู้ ใช้แบบทักษะ ใช้การเรียนรู้ ใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับ อ่า อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้ว เดี๋ยวมันคิดแบบ อุ๊ย เงินหาง่ายนะ จริงๆเงินหายากครับ แล้วเราก็ต้องดูแลรักษาเงินก้อนของเราให้มันดีๆ อ่า เวลาจะลงทุนอะไรเนี่ยต้องศึกษาเยอะๆนะครับ เช่นเนี่ย ดูเนี่ย ดูเพื่อความสนุกสนานนะ ดูเพื่อความสนุก เพราะว่าเราใช้ทุนที่ต่ำจริง แล้วเราก็ใช้ เอ ไอ ที่ดี มันก็เลยทำให้ตัวผมอะ เออ แม่งเติบโตนั่นเองครับ นั่นแหละ กราฟภาพรวมบอร์ดตอนนี้เรื่อยๆมาเรียงๆสุดๆนะครับ อืม นี่ภาพรวมบอร์ดของเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ถึงจะลงนิดนึงในช่วงต้นๆที่เราเห็นกันนะ แต่ว่าภาพรวมบอร์ดของเราก็อยู่ในช่วงที่กราฟนั้นจะเหี้ยหรือไม่เหี้ยนี่ไม่รู้นะ เออ ขอ ขออภัยนะ แต่ว่ามันอินไปหน่อย อินไปหน่อยนะครับ นี่กำไรเป้าหมายอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วนะเว้ย แม่งเติบโตแบบสัสๆอ่ะ โอ้โห ดีใจนะ ดีใจ เพราะว่าทุน ห้าร้อย กับ เอ ไอ ที่เราได้ใช้เนี่ยแม่งประสบผลสำเร็จแบบชิบหายเลยอ่ะ เชี่ย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กับทุน ห้าร้อย อ่ะ โอ้โห หนึ่งวันอ่ะ เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้แล้ว เพราะเรามี เอ ไอ ในเวลานี้ในช่วงนี้แล้วเว้ย เราก็ต้องแบบหยิบโอกาสนั้นให้มันได้ใช่ไหมล่ะ ภาพรวมแซงรายได้ของเราคือ โคตรสู้ชีวิตเลยนะ สู้ชีวิตมาก แต่ว่าการเงินของเรา เอ ไอ ที่เราใช้ก็ยังสู้กับมันได้นะ แม่เฟี้ยวชิบ อ่าไหนดูหน่อยซิกำไรที่เราทำได้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะ เทียบจากตอนก่อนขึ้นมาที่ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวที่เราลงทุนเราก็ยิ้มไปดิ โคตรภูมิใจอ่ะ เงิน ห้าร้อย บ้าเอ้ย ไอ้บัตรซบเอ้ย <laughs> เบียว อ่ะ ตอนนี้แม่งกราฟสวิงสุดๆเลยนะครับ โอ้ ขออภัยที่ใช้คำหยาบ ขอ ขออภัยจริงๆ คืออิน อินไปหน่อยนะ ภาพรวมบอทที่เราทำเนี่ย เอ่อ อุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> มั่วแล้ว ภาพรวมบอทตอนนี้ดูดิ ยึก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 อย่างเงี้ย เสี่ยงนะ แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เอ ไอ เรานั้นน่ะ สามารถที่จะวิเคราะห์จับ จับแบบ จับจุดได้นะ แม่ เออ แล้วก็ เอ ไอ ตัวเนี้ย ทีมแอดมินหรือว่าพี่ๆเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะครับ แล้วตัวผมก็มาใช้ คือบอกเลยนะว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากนะ คือประสบผลสำเร็จไหม สำหรับ ห้าพัน ต่อหนึ่งวัน ประสบผลสำเร็จไหมวะ เออ แต่ไม่รู้นะ อืม แต่ว่าคนที่เข้ามาดูนะ เข้ามาดู ต้องบอกก่อนนะว่าใช้วิจารณญาณ ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนใดๆนะ ดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความสนานนะ ดูเพื่อเอาความรู้นะครับ ดูเพื่อความ mindset ใหม่ๆนะ เออ และนี่ก็เป็นกำไรที่เราทำได้ต่อไปนะ โห เติบโตแบบเรื่อยๆเลย สามเก้าสี่ห้า แล้วนะ แหม ตะกี้เพิ่งเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย โอ้โห ทุน ห้าร้อย แม่งเติบโตแบบ <laughs> ก้าวกระโดดมากอะ เออ เดี๋ยวสักพักผมจะ all in แล้วนะ สักพักอะ ประมาณ สี่พัน กว่าก็จะ all in แล้ว เพราะว่ากำไรเท่านี้เราก็ เออ พอใจแล้วนะครับ นี่กราฟตอนนี้เริ่มแนวลากแล้วนะ แนวลาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับตัวเราเองมากๆนะครับ ยิ่งแนวลากมากเท่าไหร่นะ ภาพรวมบอร์ดนะ ยิ่งแนวลากมากเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้การเงินของเรานั้น หรือว่าภาพรวมแสดงรายได้ของเรานั้นน่ะ เรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองเว้ย อ่า ดูดูดู อัตราเกิด อัตราเกิด <laughs> อัตราการเติบโตนะ โอ้โห เฟี้ยวมากนะครับ ไม่ใช่พันเปอร์เซ็นต์นะ วันนี้ทำขึ้นมาแบบพันเปอร์เซ็นต์เนาะ ดูด้านบนนะครับ สามหมื่นเท่าไหร่ สามหมื่นสี่พัน ซึ่งตัวผมนั้นขออนุญาต all in นะครับ สำหรับทุน ห้าร้อย พิชิตเงิน ห้าพัน ไม่ถึงนะ แต่ถึง สี่พัน นะครับ ผมพอใจจุดนี้แล้ว สี่พัน จะไปกินชาบูหมูทะนะครับ หมาทู่หมูทะนะ เออ วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆที่เออดูมาตมาดูมาจนจบนะ <laughs> ดูมาจนจบ อืม ชอบไหม ชอบคลิปนี้ไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดใจ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับลงทันเดย์ เฮ้ย ลงทุนDayด้วยนะครับ อ่า ทุน ห้าร้อย แม่งพิชิต สี่พันหนึ่ง อ่ะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ อ่ะ แต่ดูรวมแล้ว ถ้าหัก หัก หักต้นทุนออกนะ เราได้ที่เท่าไหร่ครับ สามพั พันหกร้อยยี่สิบ นั่นเอง ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆนะ วันนี้กินอะไรดี ชาบูหมูทะไหม หรือว่าไปไหนดีอ่ะ นึกออกแค่นี้นะ <laughs> มามาครับมาครับ เอ้ย ถ้ากดแชร์นะ หรือว่าคอมเมนต์นะ จะมีแจกเงินนะครับ จะมีแจกเงิน เออ โอ้โห โคตรจะสบาย เออ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จริงๆนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆของลงทุนDayนะครับ ถ้าอยากให้เออเดินเงินแบบไหน พี่ครับมีเงินเท่านี้เดินแบบไหนดีนะ โอ้โห ผมอยากให้พี่แบบเล่นแบบนี้ มันน่าจะม่วนดีนะ ก็จัดมา จัดมานะครับ เพราะว่าแอดไม่เคยหวั่น ลงทุนDayไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว ตัวไอ้บอกเคยหวั่นนั่นเองครับผม เดี๋ยวแบบพอแหกมาตัวแล้วปุ๊บก็จนไม่เห็นกับตา ย้อนหัวใจมาเจ็บ แต่นะวันนี้โคตรประสบผลสำเร็จเลย ห้าร้อย นะ ขอโม้เนี่ยโม้ยาวๆเนี่ย เออ ห้าร้อย สี่พันหนึ่ง อ่ะ แม่ไม่อยากจะเชื่อ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ไม่งั้นตามถึงบ้านนะเว้ย <laughs> บ๊ายบาย